สวัสดีเช้าวันพุธที่ 5 ตุลาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเช้าวันนี้นายก็นำความคืบหน้าจากทางกระทรวงการคลัง เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดรับสมัครลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้วันที่ 4 ตุลาคม นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการเปิดรับลงทะเบียนโครงการเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งได้แจ้งว่าสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เปิดให้ลงทะเบียนเริ่มมาวันแรกก็คือ 5 ตุลาคมจนถึงวันที่ 4 ตุลาคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะมีประชาชนที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วทั้งสิ้น 20 กว่าล้านคนนะคะ ซึ่งจะเป็นทั้งการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ แล้วก็การลงทะเบียนผ่านหน่วยรับลงทะเบียน แต่ณเวลานี้นะคะ ยังสามารถลงทะเบียนได้อยู่นะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 19 ตุลาคมนี้นั่นเองนะคะสำหรับตัวเลขของผู้ที่เข้าร่วมโครงการที่ทางกระทรวงการคลังได้รับมาในช่วงนี้นะคะ เป็นเพียงจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเท่านั้น ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์เข้ารับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่ง โดยขั้นตอนแรกเนี่ยทางกระทรวงการคลังเขาจะตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้เท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคลโดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนด คราวนี้ถึงจะไปตรวจคุณสมบัติซึ่งเป็นเกณฑ์ครอบครัวนะคะสำหรับคำว่าเกณฑ์ครอบครัวก็คือหมายถึงผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีการจดทะเบียนสมรสหรือว่ามีบุตรนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ลงว่าเป็นโสดทั้งที่จริงๆแล้วตัวเองจดทะเบียนสมรสหรือว่ามีบุตรอยู่ตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็จะตัดสิทธิ์ทันทีคือถือว่าเราไม่ผ่านการตรวจสอบเกณฑ์คุณสมบัตินะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังจึงแจ้งว่าขอให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะทุกวันศุกร์ซึ่งการตรวจสอบสถานะทุกวันศุกร์ทางกระทรวงการคลังก็จะขึ้นให้2สถานะนั่นก็คือสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์กับสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวทางกระทรวงการคลังจะนำข้อมูลของเราไปตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วทีเนี้ยเดือนมกราคม 66 ทางกระทรวงการคลังก็จะมีการประกาศออกมาว่าเราจะผ่านเกณฑ์ได้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือไม่นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติทุกวันศุกร์แล้ว ปรากฏว่าสถานะของเราขึ้นว่าไม่สมบูรณ์นะคะ ตรงนี้เนี่ยแหละที่เราจะต้องกลับไปแก้ไขข้อมูล ซึ่งทางกระทรวงการคลังเขาจะมีการแจ้งสาเหตุไว้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เราต้องตรวจเช็คดูเลยนะว่าผลการลงทะเบียนของเราติดขัดข้อไหนสาเหตุตรงไหน เสร็จแล้วให้เราไปดำเนินการแก้ไขที่สำนักงานเขตหรือว่าที่อำเภอก่อน หลังจากแก้ไขข้อมูลแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนเป็นสามีภรรยากันลงทะเบียนทั้งคู่ แต่ผลออกมาคนนึงขึ้นว่าลงทะเบียนสมบูรณ์ อีกคนนึงขึ้นว่าข้อมูลของคู่สมรสไม่ถูกต้อง ซึ่งก็คือเป็นการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือต้องให้เรานำทะเบียนสมรสไปแจ้งแก้ไขข้อมูลที่อำเภอหรือว่าที่เขตก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยไปแก้ไขที่หน่วยลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราจะต้องกลับเข้าไปตรวจสอบสถานะของเราอีกครั้งหนึ่งทุกวันศุกร์นะคะสำหรับใครก็ตามที่ขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ จะต้องดำเนินการแก้ไขข้อมูลของเราเองให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 พฤศจิกายนเพื่อที่จะให้ข้อมูลของเรากลับขึ้นมาเป็นสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นเองนะคะ แล้วหลังจากที่เราขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วคราวนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังเขาก็จะไปคัดกรองคุณสมบัติ 6 ข้อนะคะ นั่นก็คือ 1 ต้องไม่เป็นบุคคลต้องห้าม นักบวช นักพรต ผู้ต้องขังเจ้าหน้าที่รัฐ หรือว่าผู้รับบำนาญนั่นเองนะคะ 2 ก็คือรายได้จะต้องไม่เกิน 100,000 บาททั้งรายได้ส่วนบุคคลแล้วก็รายได้เฉลี่ยของครอบครัวด้วยนะคะ อันนี้เมื่อเฉลี่ยออกมาแล้วก็จะต้องไม่เกิน 100,000 บาท 3 เงินฝากก็จะต้องมีไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ลงแบบมีครอบครัวก็ เมื่อนำมาเฉลี่ยแล้วก็จะต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนนั่นเองนะคะ 4 เงินกู้ซื้อบ้านต้องมีไม่เกิน 1.5 ล้าน หรือวงเงินกู้ซื้อรถก็จะต้องไม่เกิน 1 ล้าน 5 จะต้องไม่มีบัตรเครดิตนะคะ แต่คำว่าบัตรเครดิตตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้รวมบัตร ATM บัตรเดบิต บัตรกดเงินสด อันนี้เขาไม่นับนะคะ หรือแม้กระทั่งใครที่เป็นบัตรเสริม ก็ไม่นับเช่นเดียวกันจะนับเฉพาะบัตรหลักนะคะส่วนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสด ห้องชุดก็จะต้องมีขนาดไม่เกิน 35 ตารางเมตร ที่ดินถ้าแยกจากที่อยู่อาศัย ถ้าใช้เพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรก็จะต้องมีไม่เกิน 1 ไร่ ถ้าใช้เพื่อการเกษตรก็จะต้องมีไม่เกิน 10 ไร่ ส่วนที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะคะ บ้านพร้อมที่ดินพวกนี้เนี่ยบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวจะต้องไม่เกิน 25 ตารางวา ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยที่ใช้เพื่อการเกษตรตรงนี้ก็คือไม่เกิน 10 ไร่ ถ้าใช้ที่ดินเพื่อการอื่นก็จะต้องไม่เกิน 1 ไร่นะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวห้องชุด ถ้าเป็นเจ้าของแยกจากกันก็จะไม่เกิน 35 ตารางเมตรต่อคน ถ้าเป็นเจ้าของร่วมกันก็คือไม่เกิน 35 ตารางเมตรส่วนที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัย ถ้ามีครอบครัวใช้เพื่อการอื่นเขาให้ไม่เกิน 2 ไร่ ถ้าใช้เพื่อการเกษตรก็คือไม่เกิน 20 ไร่นะคะ รวมถึงที่ดินสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดินตรงนี้ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถว ถ้าเจ้าของแยกจากกันก็คือไม่เกิน 25 ตารางวาต่อคน ถ้าเจ้าของร่วมกันก็คือไม่เกิน 25 ตารางวา ส่วนที่อยู่อาศัยบวกที่ดินที่ใช้เพื่อการเกษตรนะคะ ก็จะไม่เกิน 20 ไร่ ถ้าที่ดินที่ใช้เพื่อการอื่นตรงนี้ก็คือไม่เกิน 2 ไร่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ทางกระทรวงการคลังเขาจะไปประเมินอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราผ่านสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการประกาศในช่วงเดือนมกราคม 66 นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถึงจะรู้แล้วว่าเรามีสิทธิ์ที่จะใช้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือเปล่านะคะ และต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งทั้งคนเก่าและคนใหม่ทุกคนจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ทุกคนนั่นเองนะคะคราวนี้เรามาดูเงินพิเศษกลุ่มเปราะบางบ้างนะคะ เงินพิเศษสำหรับกลุ่มเปราะบาง ในเดือนตุลาคมหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าตกลงแล้วยังมีเงินเข้าให้ไหมสำหรับกลุ่มเปราะบางตรงนี้นะคะ ก็หมายถึงกลุ่มเราชนะเดิม หรือที่เราเรียกว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะกลุ่มนี้ในเดือนตุลาคมยังมีเงินโอนเข้าให้ในบัตรประชาชนอีก 200 นะคะ เป็นเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อ โดยเงินตรงนี้โอนเข้ามาให้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมแล้ว แล้วก็จะโอนให้เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อที่โอนเข้าให้กลุ่มเปราะบาง หรือว่ากลุ่มบัตรประชาชนตรงนี้เนี่ยจะได้รับทั้งหมด 2 เดือนก็คือวันที่1 กันยายนแล้วก็ 1 ตุลาคม เพราะฉะนั้นเดือนนี้ได้รับเป็นเดือนสุดท้าย ก็สามารถไปรูดซื้อสินค้าได้เลย เงินนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสด แล้วก็ไม่สามารถทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มเปราะบาง ตอนนี้หลายๆคนที่สอบถามเข้ามายังไม่ได้ไปใช้วงเงินนี้ สามารถนำวงเงินนี้ไปรูดซื้อสินค้าได้เลยนะคะ มูลค่า 200 บาท และเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายค่ะสำหรับเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ